โอ้โห แคบไปหน่อยนะ และขึ้นได้ฝั่งเดียวด้วย จัดได้ว่าเป็น SUV 7 ที่นั่งที่แคบครับ แคบพอสมควรครับถ้าบอกตามตรงแคบครับ ไม่ได้นั่งสบายเลยแถวที่ 3 ไม่ได้นั่งสบายเลยแต่นั่งได้ครับ เปิดราคาแล้วครับกับเจ้า Chery Tiggo รถ SUV 7 ที่นั่ง ปลั๊กอินไฮบริดคันนี้บอกเลยว่าราคาแสดวแห้วซะจริง ราคารุ่นขับเคลื่อน 2 ล้ออยู่ที่ 899,000 บาทครับ ส่วนรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อข้างหลังผมนี่อยู่ที่ 999,000 บาทครับ ราคาเฉพาะ 100 ท่านแรกเท่านั้น สเปคเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาดูวันนี้ฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเจ้า Tiggo 8 csh ครับ รถ SUV คันเริ่มเทิมครับ 7 ที่นั่ง 3 แถว 1 2 3 นั่งได้ถึง 7 คนครับ รถครอบครัวไซส์ใหญ่กำลังพอดีพอดี วันนี้ที่เราได้ไปลองขับเนี่ยคือรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อครับ กับสีเขียว Aura Green คันนี้เลย ไปถ้าพร้อมแล้วก็ลุยฮะ
คุณลูกเพจอีจันครับ นี่คือ Chery Tiggo 8 ฮะ SUV 7 ที่นั่ง แต่แนะนำนั่ง 5 คนจะสบายกว่า มากับพละกำลัง 501 แรงม้า แรงบิด 735 นิวตันเมตร เร่ง 0-100 ใน 6.8 วินาที
โอ้โห ล้อเอียดอะทุกคน
ที่สำคัญคือราคาเริ่มต้นแค่ 890,000 เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกแบบไม่สะกดจิตอวย จะรุ่งหรือจะร่วง เดี๋ยวรู้กันฮะ เจ้า Tiggo 8 csh Chery Super Hybrid รถที่เขาบอกว่าเป็น Plug-in Hybrid ที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้ มิติตัวถังยาว 4,725 มิลลิเมตร กว้าง 1,860 มิลลิเมตร ใหญ่โตนั่งสบายทั้งครอบครัว 7 คน แต่ก็ยังแอบกระซิบว่าแถวที่ 3 ต้องคนตัวเล็กๆหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นไปยังเบาะแถวที่ 3 กันครับ ขึ้นได้แค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ คือฝั่งนี้ฝั่งขวา มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ครับ เรางัดมันขึ้นมาแล้วก็ดึง แล้วก็เลื่อนฮะ แค่นี้ เราก็ก้าวขึ้น โหแคบไปหน่อยนะ และขึ้นได้ฝั่งเดียวด้วย ขึ้นเสร็จก็จะอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ขายาวหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ จัดได้ว่าเป็น SUV 7 ที่นั่งที่แคบครับ <laughs> แคบพอสมควรครับถ้าบอกตามตรงแคบครับ ไม่ได้นั่งสบายเลยแถวที่ 3 ไม่ได้นั่งสบายเลยแต่นั่งได้ครับ นั่งแบบระยะสั้นๆได้ แต่นั่งระยะยาวดูท่าจะ เมื่อยครับ ผมบอกเลย
ต้องบอกว่าความรู้สึกแรกที่เห็นคือมันดูพรีเมียมเกินราคาไปไกลมากฮะ จอดอยู่ข้างถนนโดดเด่นกว่าคันอื่น มาดูข้างในกันบ้างครับ จอกลางใหญ่ยักษ์ 15.6 นิ้ว ใหญ่กว่าแล็ปท็อปบางเครื่องซะอีกนะเนี่ย ลำโพงโซนี่จัดเต็มสูงสุด 12 ตำแหน่งเฉพาะรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ส่วนรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อจะให้ลำโพงจากโซนี่เหมือนกัน แต่จะได้แค่ 10 ตัว ฟังเพลงทีนึกว่าอยู่ในคอนเสิร์ต เบาะนวดก็มี แต่มีเฉพาะเบาะเมียนะ เบาะระบายอากาศก็มาได้ทั้งร้อนทั้งเย็น แถมยังมีระบบ V2L จ่ายไฟให้อุปกรณ์ข้างนอกได้ถึง 3.3 กิโลวัตต์ จะไปแคมปิ้ง เสียบหม้อชาบู หรือชงกาแฟก็ทำได้แบบชิลๆเลยครับ แบตเตอรี่ LFP ขับไฟฟ้าล้วนได้ไกล 78-95 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ถ้าชาร์จ DC จาก 30% ถึง 80% ใช้เวลาแค่ 20 นาที ถือว่าเร็วใช้ได้เลยฮะ แต่สิ่งที่ต้องพิจารณาคือเรื่องโครงสร้างภาษีในอนาคตที่ทางผู้บริหารเขากระซิบมาว่าราคาพิเศษนี้อาจมีการปรับเปลี่ยนได้ ใครสนใจอาจต้องรีบตัดสินใจหน่อยนิดนึงนะ สรุปสั้นๆเลยสำหรับเจ้า Tiggo 8 csh มีให้เลือก 2 รุ่นย่อย รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคา 899,000 บาท รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคา 999,000 บาท ได้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และลำโพงโซนี่ 12 ตัว และซันรูฟและการขับขี่ที่ดีกว่าราคานี้กับรถ 4 SUV 7 ที่นั่งปลั๊กอินไฮบริดบอกเลยว่าหาตัวจับยากครับ ใครอยากลองสัมผัสตัวจริงไปได้ที่โชว์รูม Chery ทั่วประเทศฮะ และทั้งหมดนี้คือการรีวิว Chery Tiggo 8 ครับ